Hello，大家好，欢迎大家来到我们的汉语课程第6课ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะกลับเข้าสู่คอร์ส HSK4 ของเราในบทที่ 6 นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า值得นะคะคำนี้เป็น动词นะ值得เนี่ยมันก็แปลว่าคุ้มค่า หรือมันคุ้มที่เราจะทำอะไร เราลองมาดูตัวอย่างกันเขาบอกว่า您看看这个คุณดูอันนี้สิ不管从价格方面看还是从质量上看ไม่ว่าจะดูจากทางด้านราคา หรือดูจากด้านคุณภาพเนี่ย都是值得考虑的ล้วนที่จะคุ้มค่าที่จะพิจารณาดูค่ะ คือมันคุ้มอ่ะ มันมีคุณค่า มันมี value ที่เราจะพิจารณานั่นเอง ต่อไป你应该改改自己的脾气脾气คืออารมณ์ค่ะ อารมณ์แบบหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า脾气นะคะ คุณควรที่จะแก้ไขนิสัยอารมณ์ของตัวเองนะ别总是为一点小事生气不值得อย่าเอาแต่โกรธกับเรื่องเล็กๆอ่ะ มันไม่คุ้มเลยนะคะ不值得นะคะ ต่อไป我们总是很容易看到一个人的缺点คำว่า缺点แปลว่าข้อเสียค่ะ พวกเราเนี่ยมักจะมองเห็นข้อเสียของคนอื่นได้ง่ายนั่นเองค่ะ但是别忘了แต่อย่าลืมนะ他身上的优点更值得我们去发现去学习他身上的优点ก็คือ优点คือจุดดีค่ะ แต่จุดดีของเขาในจุดดีในตัวเขาเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะให้เราไปค้นหาไปเรียนรู้มากกว่านั่นเองค่ะ คราวนี้เราลองมาดูกัน ข้อ 1 เขาบอกว่า这件衣服เสื้อตัวนี้มันอะไร แล้วก็ใช้คำว่า值得นะคะ值得ที่จะทำไมดี值得买ดีไหม这件衣服值得买เสื้อตัวนี้มันคุ้มที่จะซื้อ ต่อไปข้อ 2你觉得这个办法怎么样คุณคิดว่าวิธีการนี้มันดีไหม会有效果吗มันจะมีประสิทธิภาพไหมอะนะคะ แล้วก็值得นะคะ เหล่าซือก็จะบอกว่า我觉得这个方法挺好的值得我们去做แต่ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็ได้นะ บอกว่าวิธีการนี้โอ้มันแย่ ด้านนี้ก็ไม่ดี ด้านนู้นก็ไม่ดี ใครจะเขียนขยายยาวๆก็ได้นะ แล้วก็บอกว่าไม่คุ้มที่จะไปทำหรอกนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายเขาบอกว่า你学法律一定很艰苦累吧艰苦ก็คือแบบมันยากลำบาก累ก็คือเหนื่อยนะคะ คุณเรียนกฎหมายเนี่ยมันจะต้องเหนื่อยยากมากเลยใช่ไหมนะคะ B ก็บอกว่า是ใช่ แต่ว่าทำไมคะ แต่ถ้า B บอกว่าใช่ แต่ฉันคิดว่ามันคุ้มแหละ不过我觉得挺值得的แต่ว่าฉันคิดว่ามันคุ้มเลยนะคะ ต่อไปคราวนี้เรามาดูจุดที่มันไม่เหมือนกันนะคำว่า值得เนี่ยมันเป็นคำกริยานะคะ แต่คำว่าจือมันเป็นคำคุณศัพท์นะ โอเคไหม ซึ่งพอ值得มันเป็นคำกริยามันสามารถที่จะตามด้วยคำกริยาต่ออีกก็ได้หรือจะเป็นประโยคสั้นๆก็ได้นะคะ แต่คำว่าจือเนี่ยเนื่องจากมันเป็นคำคุณศัพท์นะปกติแล้วมันก็จะใช้มาเป็นแบบภาคแสดงเลยโดยที่ข้างหลังมันจะไม่ตามด้วยอะไรนั่นเองถ้าเราสังเกตดูตรงนี้สิตรงนี้ก็จือจบเลยใช่ไหม แต่จือเตอเนี่ยมันจะใช้แบบนี้ก็ได้หรือมันจะมีอะไรมาต่อเติมข้างหลังก็ได้นะคะยกตัวอย่างนะคะเช่น别生气了อย่าโกรธไปเลยนะ咱们不值得为这么点儿小事生气咱们พวกเรา不值得ไม่คุ้มค่าเลยนะที่จะมาโกรธกับเรื่องเล็กๆแบบนี้นะคะคราวนี้เราลองดูใช้คำว่า不值ใช้คำว่า值นะเขาบอกว่า为这么点小事生气一点儿也不值โมโหกับเรื่องเล็กๆแบบนี้ มันไม่คุ้มเลย一点儿也不值นะคะ ซึ่งตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น值得ก็ได้一点也不值得แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า值得เนี่ยความหมายมันคือคุ้มค่าค่ะอย่างเช่นที่เหล่าซือเคยบอกว่า เฮ้ยแบบของชิ้นนี้อ่ะราคาก็ถูกคุณภาพก็ดีมันคุ้มค่ามากๆเลยนะแบบนี้ก็ได้มันคุ้มค่านะคะ และคำว่าจือนะคะมันพูดถึงมูลค่าได้ด้วยค่ะ เช่น รางวัลชิ้นนี้มีมูลค่า1ล้านบาทอะไรเป็นต้นเงี้ยคำนี้มันแปลว่ามูลค่าในเชิงนั้นได้นะคะเรามาดูกันเขาบอกว่า这个沙发价格不贵ราคาของโซฟาตัวนี้มันไม่แพง质量又好值得买นะคะคุณภาพก็ยังดีคุ้มที่จะซื้อนะคุ้มที่จะซื้อใช่ไหมคะคราวนี้คำว่าจือเนี่ยเราลองมาดูเขาบอกว่า这个手机值5000块มือถือเครื่องนี้มันมูลค่า 5,000 หยวนนั่นเองอันนี้กลายเป็นว่ามูลค่าไปนะคะ ต่อไปเราลองมาเติมประโยคดูนะคะข้อแรกนะคะ花了2个小时看这么个没意思的电影，你说จุดๆๆ吗นะคะ เขาบอกว่าใช้เวลา2ชั่วโมงไปกับการดูหนังที่มันไม่สนุกเลย没意思ก็คือแบบมันไม่น่าสนใจเลยนั่นเองนะ ใช้เวลา2ชั่วโมงไปกับการดูหนังที่มันไม่สนุกเลยแบบนี้คุณคิดว่ามันคุ้มไหม ใช้อะไรดีคุณคิดว่ามันคุ้มไหมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้จือเตอก็ได้หรือจือก็ได้เพราะข้างหลังมันจบแล้วนี่มันไม่ต้องมีอะไรมาตามละนะคะใช้คำว่าจือหรือจือเตอได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2นะคะ这本书จุดๆ一看นะคะ这本书จุดๆ一看หนังสือเล่มนี้มันคุ้มค่าที่จะให้เราดูค่ะตรงนี้看เป็นคำกริยาเพราะฉะนั้นจะต้องใช้คำว่าจือเตอ ต่อไปค่ะ这瓶葡萄酒จุดๆ1000块ไวน์องุ่นขวดนี้มันมีมูลค่า 1,000 หยวนมูลค่าใช้คำว่าจือใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องเป็นจือนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ这个问题จุดๆ大家注意ปัญหานี้เนี่ยมันจุดๆทุกคนให้ความสนใจกับมันนะคะ大家注意อันนี้นับว่าเป็นประโยคหนึ่งประโยคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรที่ตามด้วยประโยคได้ใช้คำว่า值得ใช่ไหมคะต่อไปค่ะเขาบอกว่า一件毛衣不จุดๆ花2000块钱一件毛衣ก็คือเสื้อสเวตเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่คุ้มค่าที่เราจะใช้เงิน 2,000 ไปกับมันนะคะ花钱花钱ก็คือเป็นประโยคละเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องใช้值得เหมือนกันนะคะก็จะกลายเป็น一件毛衣不值得花2000块钱นั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับบทเรียนของเราในบทที่ 6 ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในบทที่ 7 นะคะแล้วเจอกันค่ะ